ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็มีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นอย่างนี้นะครับบังเอิญนะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเคยเป็นเจ้าของรถได้ไปทำประกันรถนะครับรถคันนี้ครับขายให้กับบุคคลอื่นไปแล้วถ้าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเขาเป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็มีส่วนได้เสียกับทรัพย์ซึ่งเอาประกันภัยนะครับแต่ทีเนี้ยครับตอนที่เขาเนี่ยไปทำประกันแล้วบังเอิญนะครับเขาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์คือไม่ใช่เจ้าของรถทีเนี้ยครับนายสอเนี่ยขับรถไปเนี่ยแล้วก็ไปเฉี่ยวชนนะครับไปเฉี่ยวชนรถของผู้เสียหายนะครับก็ค่อนข้างร้ายแรงนะครับเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยทีนี้ครับตัวโจทก์นะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปตกลงกับผู้เสียหายนะครับชดใช้เงินเนี่ยให้กับทางทายาทของผู้ตายนะครับแล้วก็ไปตกลงเนี่ยยินดีที่จะจ่ายค่าเสียหายนะครับแล้วก็จ่ายเงินเนี่ยให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับทีนี้ครับปัญหาเลยเนี่ยพอเขาชดใช้เงินไปแล้วนะครับเขาก็ได้มาเรียกร้องกับบริษัทผู้รับประกันภัยบริษัทประกันเนี่ยปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมนะครับเขาเนี่ยมายื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับในคดีเนี่ยเขาก็มาต่อสู้เลยนะครับว่าโจทก์เนี่ยไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์และไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์ที่เอาประกันภัยนะครับถ้าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลท่านนะครับจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับก่อนอื่นที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงและดูคำพิพากษาศาลในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับอยากให้เราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 863 เนี่ยนะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าอันสัญญาประกันภัยนั้นถ้าผู้เอาประกันภัยมิได้มีส่วนได้เสียในเหตุที่ประกันภัยไว้นั้นไซท่านว่าย่อมไม่ผูกพันคู่สัญญาแต่อย่างหนึ่งอย่างใดคดีนี้ครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมาตรา 142 ของปวิแพ่งวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ชี้ขาดคดีต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อแต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้องเว้นแต่นะครับมี6อนุนะครับตั้งแต่อนุ1ถึงอนุ6เลยแต่ว่าที่ไฮไลท์เลยนะครับอยู่ในอนุ5นะครับอนุ5เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นอ้างได้นั้นเมื่อศาลเห็นสมควรศาลจะยกข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยแล้วพิพากษาคดีไปก็ได้นะครับมาตรา 172 เนี่ยของปวิแพ่งเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าวรรคแรกเลยนะครับภายใต้บังคับบทบัญญัติมาตรา 57 ให้โจทก์เสนอข้อหาของตนโดยทำเป็นคำฟ้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้นนะครับวรรค2นะครับคำฟ้องต้องแสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้นวรรคท้ายนะครับให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้นแล้วสั่งให้รับไว้หรือให้ยกเสียหรือให้คืนไปตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 18 เรามาดูนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 863 เนี่ยอันสัญญาประกันภัยนั้นถ้าผู้เอาประกันภัยมิได้มีส่วนได้เสียในเหตุที่ประกันภัยไว้นั้นไซท่านว่าย่อมไม่ผูกพันคู่สัญญาแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับคดีนี้ก็อย่างที่นำเรียนนะครับตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2533 นะครับโจทก์นะครับบรรยายฟ้องแต่เพียงว่าโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์คันเกิดเหตุซึ่งได้เอาประกันภัยค้ำจุนไว้กับจำเลยนะครับเท่านั้นจึงเป็นการกล่าวอ้างว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนได้เสียในรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเมื่อจำเลยเนี่ยให้การว่าโจทก์นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองรถยนต์คันดังกล่าวโจทก์นะครับไม่มีส่วนได้เสียในรถยนต์ที่เอาประกันภัยนะครับประเด็นเนี่ยจึงมีเพียงว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนได้เสียในฐานะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้กับจำเลยหรือไม่เท่านั้นที่โจทก์นะครับนำสืบและฎีกาว่าโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์คันที่โจทก์นะครับเอาประกันภัยไว้กับจำเลยได้นำรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเข้าร่วมในกิจการของโจทก์โดยแบ่งผลประโยชน์กันนะครับโจทก์เนี่ยจึงมีส่วนต้องรับผิดในผลแห่งการกระทำละเมิดด้วยนั้นนะครับเป็นเรื่องนอกคำฟ้องนะครับศาลฎีกานะครับไม่รับวินิจฉัยให้โจทก์นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ครอบครองรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้ในขณะที่ทำสัญญาประกันภัยนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียในรถยนต์คันดังกล่าวนะครับกรมธรรม์ประกันภัยนะครับรถยนต์ระหว่างโจทก์กับจำเลยเนี่ยจึงไม่มีผลผูกพันคู่กรณีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 863 นะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่มีอำนาจฟ้องนะครับเรื่องอำนาจฟ้องเนี่ยเป็นปัญหาเกี่ยวความสงบเรียบร้อยของประชาชนแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดนะครับฎีกาศาลฎีกานะครับมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยเองได้นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องว่าแบบนี้นะครับจำเลยเนี่ยเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับ 70-5364 กรุงเทพมหานครนะครับจากโจทก์ในระหว่างอายุสัญญาตามกรมธรรม์ประกันภัยนายสมศักดิ์นะครับขับรถยนต์คันดังกล่าวของโจทก์เนี่ยชนกับรถเก๋งส่วนบุคคลนะครับหมายเลขทะเบียน 6 ขไข่2750 กรุงเทพมหานครนะครับเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับและถึงแก่ความตายแล้วนายสมศักดิ์นะครับได้หลบหนีไปรถยนต์หมายเลขทะเบียนนะครับ 6 ขไข่2750 กรุงเทพมหานครนะครับได้รับความเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้โจทก์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยได้ตกลงชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับแก่ผู้ตายและผู้บาดเจ็บนะครับเป็นเงินจำนวน 200,000 บาทนะครับซึ่งจำเลยเนี่ยต้องรับผิดชดใช้เงินดังกล่าวเนี่ยให้โจทก์ตามสัญญาประกันภัยนะครับโจทก์เนี่ยทวงถามแล้วจำเลยนะครับไม่ชำระขอให้จำเลยนะครับชำระเงินจำนวนดังกล่าวพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่โจทก์ชดใช้เงินดังกล่าวให้แก่ผู้ตายและผู้บาดเจ็บทีนี้ครับพอโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมาแล้วนะครับจำเลยนะครับมายื่นคำให้การต่อสู้คดีอย่างนี้นะครับว่าจำเลยนะครับให้การว่าโจทก์นะครับไม่มีอำนาจฟ้องเพราะขณะเกิดเหตุนะครับโจทก์เนี่ยมิได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองรถยนต์คันที่เอาประกันภัยนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่ได้มีส่วนได้เสียในตัวรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้จำเลยนะครับจึงไม่ผูกพันในสัญญาประกันภัยและไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ด้วยนะครับนายสมศักดิ์เนี่ยผู้ขับรถยนต์คันที่เอาประกันภัยเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนซึ่งปฏิบัติตามคำสั่งของโจทก์นะครับโจทก์เนี่ยไม่มีหน้าที่ต้องรับผิดในเหตุละเมิดของนายสมศักดิ์นะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดชอบในชดใช้ค่าเสียหายนะครับหากจำเลยเนี่ยจะต้องรับผิดเนี่ยก็ไม่เกิน 100,000 บาทและต้องหักเงินเนี่ยจากโจทก์นะครับซึ่งค้างชำระค่าเบี้ยประกันออกด้วยและจำเลยนะครับก็ยังให้การนะครับขอให้ยกฟ้องคดีเนี่ยครับจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษายกฟ้องเลยโจทก์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับโจทก์เนี่ยเขาเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยแบบนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงนะครับได้ความว่าจำเลยเนี่ยได้ทำสัญญารับประกันภัยรถยนต์คันพิพาทจากโจทก์นะครับมีกำหนดเวลา1ปีนะครับเดิมนะครับโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวนะครับแต่ขณะทำสัญญาประกันภัยนะครับโจทก์เนี่ยได้ขายรถยนต์นั้นน่ะ ให้แก่บุคคลอื่นไปแล้วนะครับศาลฎีกานะครับวินิจฉัยว่าโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องแต่เพียงว่าโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน 70-5364 กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งได้เอาประกันภัยค้ำจุนไว้กับจำเลยเท่านั้นนะครับไม่ได้บรรยายฟ้องว่าโจทก์เนี่ยได้นำรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยไปใช้ในกิจการของโจทก์อย่างไรนะครับอันจะมีผลเนี่ยให้โจทก์เนี่ยต้องร่วมรับผิดในผลแห่งการกระทำละเมิดของผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวนะครับจึงเป็นการกล่าวอ้างว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนได้เสียในรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเมื่อจำเลยนะครับให้การว่าโจทก์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองรถยนต์คันดังกล่าวแล้วนะครับโจทก์นะครับไม่มีส่วนได้เสียในรถยนต์ที่เอาประกันภัยนะครับประเด็นนะครับจึงมีแต่เพียงว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนได้เสียในฐานะที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้กับจำเลยหรือไม่เท่านั้นนะครับที่โจทก์เนี่ยนำสืบและฎีกาว่าเจ้าของรถยนต์คันที่โจทก์เอาประกันภัยไว้กับจำเลยเนี่ยได้นำรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเข้าร่วมในกิจการของโจทก์นะครับโดยแบ่งผลประโยชน์กันนะครับโจทก์เนี่ยจึงมีส่วนต้องรับผิดในผลแห่งการกระทำละเมิดด้วยนั้นนะครับเป็นเรื่องนอกคำฟ้องนะครับศาลฎีกานะครับไม่รับวินิจฉัยนะครับเมื่อข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ว่าโจทก์นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับหรือผู้ครอบครองรถยนต์คันที่เอาประกันภัยไว้นะครับในขณะที่ทำสัญญาประกันภัยโจทก์นะครับจึงไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียนะครับในรถยนต์คันดังกล่าวกรมธรรม์ประกันภัยนะครับรถยนต์ระหว่างโจทก์กับจำเลยนะครับจึงไม่มีผลผูกพันคู่กรณีแต่อย่างใดนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 863 นะครับโจทก์นะครับจึงไม่มีอำนาจฟ้องนะครับแม้อำนาจฟ้องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกานะครับแต่เป็นปัญหาเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองนะครับปัญหาอื่นที่โจทก์ฎีกามาไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านพิพากษายืนนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 807/2533 นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือว่าในบางครั้งเนี่ยพยายามติดต่อ สอบถามกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีฝ่ายที่ผิดเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่เยียวยาท่านเลยหรือพยายามจะเยียวยาน้อยนะครับซึ่งไม่สมเหตุสมผลนะครับก็ถ้าท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำเก็บสาระดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ